สวัสดีครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มาอีกแล้วครับวันนี้มาครบแก๊งครับวันนี้เนาะ สิบคันครับ วันนี้นี่ตกมวกครับตกมวก หกล้อดำหกล้อซิ่งตกมวกครับ วันนี้นี่สิบคันครับยังไม่ได้ลงงานเนาะ ขุดลอกหนองผักปังครับ อัศจรรย์ครับวันนี้ ส่วนด้านนี้นี่ ลงงานแล้วครับ แก๊งเร็วแรงทะลุนาข้าวครับ ขุดลอกหนองผักปังครับ คนละฝั่งกันเนาะ มัน จะมีสองล็อกครับนี่ครับ หนองผักปังหน้าตาหนองผักปังครับ ส่วนผมนี่ล็อกนี้ครับล็อกน้ำประปาครับ ได้ทำล็อกน้ำประปาเนาะ แบ่งเป็นล็อกเป็นโซนครับ นี่ครับตรงนี้ครับแทงน้ำประปา โอ้แมคโครเริ่มทำงานแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โคบุสึ ร้อยสามสิบครับ พี ซี ร้อยสามสิบเนาะ ขยับขยื่นแล้วครับ โอ้วันนี้นี่หกล้อนี่ตกมวกครับพี่น้อง <laughs> โอ้เยอะครับวันนี้นี่รวมแก๊งครับ เพราะว่า รับจ็อบงานนอกเสร็จแล้วก็มารวมตัวกันอีกครับ โอ้มาแต่ละที่นี่หวาดผวาครับ <laughs> รถเยอะเหลือเกินครับ มีแต่รถหล่อๆเนาะ โอ้ร้อยสิบห้าตัวตึงครับตัวนี้นี่ทางดำนี่ต้องหลบครับ ไม่ใช่อะไรนะครับเบรกไม่อยู่ครับ <laughs> ตัวใครตัวมันครับร้อยสิบห้า <laughs> ต้องหลบไว้ก่อนครับ <laughs> โอ้สองโมงเช้าพอดีครับลงงานตรงเวลาเนาะผู้รับเหมาเนาะ <laughs> ส่วนขวัญใจรายวันนี่ก็ สบายสบายครับ <laughs> ยังไงก็สามห้าเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ลองแต่กันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็โดนครับ <laughs> โคบุสึครับ พี ซี ร้อยสามสิบครับ มาแล้วครับ ลงงานนี่ต้องตรงเป๊ะครับ เลิกงานก็ต้องตรงเป๊ะเนาะ ห้าโมงนี่ต้องห้าโมงเป๊ะเลยครับ <laughs> เพราะว่าขวัญใจรายวันเนาะรายวันนี่ก็ ทำงานต้องตรงเวลาครับ <laughs> โอ้ส่วนรถร่วมนี่เซ็งเลยครับกอดอกนี่เซ็งเลยครับ รถร่วมนี่ต้องการทำเที่ยวอย่างเดียวครับบอมครับหัวเขียวเนาะ เดก้าสองสิบครับ ส่วนตัวนู้นนี่ เจ โอ เจ็ด ซี ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ ส่วนตัวนี้นี่หนึ่งร้อยสิบห้าเดิมๆเพิ่มเติมสโลครับ ส่วนหัวเขียวนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกียร์ใหญ่เนาะ ส่วนสุดหล่อของเรานี่ก็ เจ โอ แปด ซี ครับสองร้อยสิบเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ อี ซู เอ็น คิว อาร์ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเทอร์โบครับ เพิ่มเติมที่ ชุดลมทิฟฟี่ของเมกาครับ เนาะเพิ่งอัปเกรดมาใหม่เลยโอ้เบรกสุดยอดครับตัวนี้ ใช้ได้เลยครับ ส่วนของผมนี่สมอเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนกันครับ เจ โอ เจ็ด ซี เนาะ ส่วนฟ้านี่เมกาฟ้านี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนกันครับ เจ โอ เจ็ด ซี เหมือนกันครับ ส่วนน้ำเงินนี่ น้ำเงินนี่ เจ โอ เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี เนาะ หนึ่งร้อยสิบเหมือนกันครับสองร้อยสิบเหมือนกันครับ ส่วน ฟ้าคามนี่เด็กก้าฟ้าคามนี่ยังไม่ แน่ใจครับว่าเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ว้าวเสียงแต่ครับ อีกหน่อยหัวหน้าก็มาครับบีบแบบนี้ <laughs> ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วเนาะ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับที่เข้ามากดติดตามเข้ามารับชมครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆก็จะหมั่นลงให้ดูครับ ส่วนตรงนี้ขอรถไปตั้งแถวก่อนครับ โอ้เริ่มเปิดหน้าขึ้นตรงนั้นครับ ฝากเพื่อนเข้าไปกดติดตามด้วยครับช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนเนาะ โอ้หัวหน้ามาอีกแล้วครับ โอ้น้ำมันไม่มีครับมาส่งน้ำมันเนาะเสียอม <laughs> โอ้วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นรถร่วมครับวัยรุ่นรถหล่อเนาะ โอ้รอรอรอเดี๋ยวรอฟังเสียง เจ โอ เจ็ด ซี ครับ เจ โอ แปด ซี ครับ ขออภัยครับรถเยอะไปหน่อย <laughs> เสียงอัศจรรย์ครับตัวนี้เนาะ บนสแตนเลสครึ่งใบนี่ ครึ่งลำนี่ รอบคัดซีครับ เพื่อที่จะออกท้ายเนาะ นี่ครับออกท้ายเนาะสแตนเลสครึ่งลำครับ จากหม้อพักเนาะ ไม่ใช่จาก คอท่อเครื่อง โอ้เริ่มแล้วครับ ฝากเพื่อนเข้ามากดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขุดลอกหนองผักปังครับงานขุดลอกหนองผักปังเนาะวันนี้นี่รถวิ่งนี่สิบคันครับ วันนี้นี่มาเต็มระบบครับสิบคันเนาะ โอ้เกมแล้วพี่น้องเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกโอ้ จัดคลิปให้ครับโอ้ เฮ้ย แมคโครทำกับดักไว้ครับ เรียบร้อยครับโอ้ <laughs> เป็นหลุมน้ำเนาะแมคโครเอาดินไป ถมไว้เฉยๆครับ ฝนตกด้วยเนาะ <laughs> เที่ยวแรกครับเกมครับ <laughs> โอ้ได้ช็อตเด็ดเลยครับ ดูซิจะลงไปย้ำรอยเก่าไหม โอ้โอ้ ลื่นครับ ฝนตกน้ำขังเนาะ โอ้ไม่ถึงครับ เข้าไม่ถึงเนาะ โอ้ออกอีกครับ เข้าไม่ถึงครับ เป็นหลุมน้ำเนาะ แต่งกันครับ เข้าใหม่แล้ว โอ้ตัวแรงครับตัวนี้เนาะ เดิมๆครับเดิมๆ <laughs> เข้าไม่ได้บอกแค่นี้พอ <laughs> มันลื่นเนาะ เริ่มแล้วครับเที่ยวแรกเนาะ เริ่มจ้วงแล้วครับ ดินน่วม น้ำขังพอดีครับตรงนี้ เพราะว่าฝนตก สองสามวันที่แล้วครับ ตกแรงครับ โอ้เมก้าคันนี้นี่สวยครับ ร่วมมาลัยกวนครับคันนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นี่ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเนาะ โอ้รอบนี้นี่ <laughs> น่าจะมียกครับ ดินเหนียวครับ ใส่ดินเหนียวไปนี่มียกครับล้อหน้าเนาะ ดูครับออก บ่อจะได้ไหม เที่ยวแรกครับ ฮะ โชเฟอร์ร้องแล้วครับบอกแมคโครใส่เยอะ <laughs> งานเหมาหรือเปล่า <laughs> โอ้จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ผมว่าแล้วครับโอ้ยมิดเลยครับรอบนี้ โอ้เดี๋ยวลงไป เอา เด็ดๆหน่อยครับ โอ้จะเอาเลยครับ โอ้มิดเลยครับรถแรงโอ้ยรถแรงโอ้ พอพอพอ มิดครับ พี่น้อง โอ้ไม่ไหวครับต้องยกครับ ยกทิ้งก่อนเนาะ ล็อกล้อหน้าล้อหลังครับ ดันได้ก็ไม่ขึ้นครับแบบนี้ เพราะว่าจมทั้งหน้าทั้งหลังครับ นี่ครับ เป็นบ่อครับ อยู่บ้านเนี่ยก็เอิ้นเที่ยงค่อยนอนเด้อพี่น้องนั่น มันไม่ใช่ทีมงานตัวเองเนาะก็เลยไม่รู้เรื่องกันหน่อย เพราะว่าแมคโครนี่เป็นรถบริษัท รับผู้รับเหมาครับ รถ พวกเรานี่ได้มาร่วมวิ่งร่วมวิ่งให้เฉยครับ ดูครับจะขึ้นไหม โคบุสึ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ แมคโครนี่ยังไม่รู้ที่ดันเลยครับ อ๋อ เอาลงตามๆอย่าไปดัน <coughs> มันนี่หักมันนี่หักดันตามๆเลย ป่าเจ้าไปบอกดู บอกเสาที่หักนี่ไปดันนั่นน่ะ แมคโครนี่ผู้รับเหมาครับแกไม่เคยดันเนาะ เลยเลย โอ้แมคโครนี่ไม่มีแรงเลยเนาะ <laughs> โอ้ไม่ขึ้นครับ แมคโครดันไม่เป็นเนาะ จบเกมครับแบบนี้เดี๋ยวผมต้องมาถอยลงตรงนี้ก่อนครับ <laughs> เพื่อจะเอาคลิปอีก เวรกรรมครับแบบนี้ จบแล้วฮะจบแล้ว ดัมเชียร์ลงท่าน โอ้วัยรุ่นเซ็งครับวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นนี่ออกการเซ็งเนาะวัยรุ่นบอมครับ ทำหน้าเซ็งครับ เดี๋ยวต้อง เอาดินออกก่อนครับเอาดินออกให้หมดเนาะ เพราะว่าแมคโครนี่ดูเหมือนไม่มีแรงครับเพิ่งตื่นเนาะ <laughs> เอ็มร้อยยังไม่ได้กินครับกาแฟยังไม่ได้ดื่ม ลงเลยลงเลย <laughs> โอ้ได้ช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง ดันท้ายสียกๆได้ไหมหัวหน้า เจ้ามือยูไว้ซื้อเว้เจ้าบ่ดันเว้ย โอ้ขึ้นไม่ขึ้น โอ้แมคโครนี่มือไม่ขยับเลยครับ โอ้ ไม่รู้ว่าแมคโครนี่ออกแรงหรือเปล่า โอ้อย่าบอกว่าได้ไปเอารถบริษัทมาครับแบบนี้ แมคโครนี่ดันไม่เป็นครับมือนี่ไม่ยกช่วยเนาะ เออยกช่วยหน่อยเออยกขึ้น เออ ยกขึ้นเออ โอ้หาความไงครับ อุ้ย แมคโครไม่ยกเนาะ มือไม่ยอมยกครับ แก ไม่เป็นรถด้วยเลยครับ เพราะว่าน่าจะตักได้เฉยๆเนาะยังไม่เคย ดันรถ โอ้ขึ้นได้ครับพี่น้อง นึกว่าจะได้ไปเอาแมคโครบริษัทตัวเองมาครับ <laughs> โอ้ต้องลงมาลอกก่อนครับ ลงมาลอกหน้าดินออกก่อนเนาะ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ครับ เขา ขุด คลองไว้ขุดคลองน้ำไว้ เพื่อเก็บน้ำเนาะแล้วก็ถมเฉยๆครับ มันเลยน่วมเนาะ น้ำมันซึมครับฝนตกแรงเนาะ โย ไปบอกแกให้เข้าใจนะฮะแกลูบตั้งแต่หน้าออกซื้อ
เข้าไปบอกเข้าอีกที
เออ ตักเอาเลย ตักเอาเลย เอาเข้าข้างพี่ก็ได้โจ เอาเข้าข้างไปก่อนนะ เออให้แกตักใส่เลย ลอกหน้าครับ นิดหน่อยครับตรงนี้เดี๋ยวลอกหน้าออกก็ใช้ได้ครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย หน้าเปียกเนาะ ดินตับก็ ยังดีที่ไม่ใช่ดินทรายเนาะ <laughs> ดินทรายนี่สยองครับ โคบุสึ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบครับ วันนี้นี่เหมือนไม่มีเรี่ยวแรงเลย <laughs> โชเฟอร์ใหม่ครับ โชเฟอร์ใหม่เนาะ อ่าโชเฟอร์เก่านี่ คนแก่ครับครับคนนั้นนี่น่าจะคล่องกว่าตัวนี้เนาะ คนนี้ก็ขับคล่องอยู่ครับแต่ การดันรถนี่ยัง ยังไม่ได้เนาะ สายเซียนรถนี่ยังไม่เก่งครับ <laughs> ยังไม่รู้เหลี่ยมเนาะ อ่าเซียนรถนี่เขารู้แล้วครับว่าดันรถแบบนี้นี่ดันยังไงถึงจะขึ้นเนาะ เครื่องนี่ไม่รู้ว่าเดินรอบเท่าไหร่ครับนิ่มมากครับเดินเบามากครับเครื่องเนาะ ลอกหน้าดินออกครับ โอ้จะสามโมงแล้วพี่น้องยังไม่ได้สักเที่ยว <laughs> เที่ยวแรกได้งานปากบ่อครับ <laughs> ปากบ่อขยับนิดนึงแล้วเทเลยครับโอ้ สามโมงเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยขวัญใจรายวันครับแบบนี้ <laughs> ถูกใจตากล้องครับ <laughs> แต่ไม่ถูกใจเท่าแกนะครับเท่าแกนี่เห็นคลิปนี่สายหัวครับ จ้างมาถ่ายคลิป <laughs> จ้างมาถ่ายคลิปไม่ได้จ้างมาขับรถนะครับ <laughs> เดี๋ยวเท่าแกเห็นคลิปวันนี้นี่น่าจะโดนไล่ออกครับก๊อบดั้มซิ่งเนาะ <laughs> สามโมงแล้วยังไม่ได้ลงงานครับ ไม่ได้สักเที่ยวครับ โอ้ดินสวยพี่น้องถมที่นี่โอ้สวยครับแบบนี้ ยุบก็ยุบไม่เยอะเนาะเป็นดินตับ บ้านผมเรียกดินตับเนาะ ดินตับ มันเป็นดินเป็นชั้นหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้เนาะว่าภาษากลางเขาเรียกอะไร โอ้เที่ยวแรกเริ่มแล้วครับเที่ยวแรก โอ้สายแบกครับ งานเหมาครับ <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับโอ้อัศจรรย์ เอาให้คุ้มค่าครับ ค่าเที่ยวค่าจ้างมาเนาะ อีพี่น้อง จัดเข้าไป เอ้ย ยอดอะไรครับ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกออกแล้ว ดูซิมียุบมีย่นไหม โอ้ดูตรงนี้ครับยุบย่นไหม เฮ้ยโอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ เอ็น คิว อาร์ ครับ เดี๋ยวรถต่อแถวกันครับเดี๋ยวตัวแกบนเนาะ <laughs> บนใจรายวัน เอ็น คิว อาร์ ครับ โอ้ยัดแล้วครับ เบรกทิปปี้ครับสุดยอดครับ โอ้เบรกดีครับแน่นเอียกเลยครับเบรก <laughs> โอ้รถผมนี่จะไปได้กับเขาไหมเนาะเนาะ <laughs> ขับรถไม่เก่งครับก๊อบดั้มซิ่งนี่ขับรถไม่เก่งเนาะ พอไปได้กับเขาครับ เรื่องเก่งไม่เก่งครับ โอ้ดูเสาเข็มพี่น้อง ไม้จิ้มฟันครับ เล่นเหล็กเลยเนาะ <laughs> เหล็กรางครับ ดู เอ็น คิว อาร์ ออกครับจะออกได้ไหม จะยุบจะย่นหรือเปล่า ดูแมคโครนี่ลอกออกนิดนึงครับแล้วก็เอาดินแห้งถมเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อนๆที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วนี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เดี๋ยวจะมันหาคลิป ลงให้ดูครับ ช่วงหน้าดินนี่ก็เป็น รถดินก่อนครับ ช่วงหน้าข้าวนี่เป็นรถเกี่ยวครับ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยครับ เผื่อมีอะไรดีๆให้ชมครับ จัดหนักจัดเต็มครับล้อนี่เริ่มจมแล้วครับ ดูครับว่าจะออกได้ไหม เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เทอร์โบ ท่อแฟตสี่เนาะ ชุดลมนี่เมกาเนาะ โอ้ใส่แต่ด้านหน้าครับ ดูครับออกแล้วครับ โอ้โอ้ได้ครับได้ โอ้ไหวครับโอ้แรงครับ เอ็น คิว อาร์ เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ